สวิตช์ระบบปรับอากาศติดตั้งอยู่บริเวณตรงกลางของแผงหน้าปัด กดปุ่ม Automatic เมื่อต้องการเลือกโหมดอัตโนมัติ ซึ่งการเปลี่ยนระบบทำความร้อนหรือทำความเย็น ช่องลม ทิศทางลม และการเปลี่ยนระหว่างการหมุนเวียนอากาศภายใน การหมุนเวียนอากาศภายนอกจะถูกควบคุมโดยอัตโนมัติ และไฟแสดงที่สวิตช์อัตโนมัติจะสว่างขึ้น สำหรับปุ่มอื่น ๆ จะอธิบายดังต่อไปนี้ ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหน้าใช้เพื่อไล่ฝ้ากระจกบังลมหน้า ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลังใช้เพื่อไล่ฝ้ากระจกบังลมหลัง ปุ่มหมุนควบคุมอุณหภูมิด้านผู้โดยสาร จะเปลี่ยนการตั้งค่าอุณหภูมิด้านผู้โดยสาร ปุ่ม On Off ใช้เปิดและปิดระบบปรับอากาศ ปุ่มควบคุมความเร็วพัดลม ใช้เปลี่ยนความเร็วพัดลม ปุ่มโหมด จะควบคุมทิศทางช่องลม ปุ่มระบบปรับอากาศ ใช้เปิดและปิดระบบทำความเย็นและไล่ความชื้น ปุ่มหมุนควบคุมอุณหภูมิด้านคนขับ จะเปลี่ยนการตั้งค่าอุณหภูมิด้านผู้โดยสารและด้านคนขับ แต่หากท่านกดปุ่ม Dual ท่านจะสามารถปรับอุณหภูมิบริเวณคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าแยกกันได้ หมุนปุ่มหมุนควบคุมอุณหภูมิด้านผู้โดยสาร เพื่อปรับอุณหภูมิบริเวณผู้โดยสารตอนหน้า ใช้ปุ่มหมุนเวียนอากาศภายนอก เพื่อรับอากาศจากภายนอกรถ ใช้ปุ่มหมุนเวียนอากาศภายใน เพื่อให้อุณหภูมิในห้องโดยสารถึงระดับที่ตั้งไว้โดยเร็ว หรือเมื่ออากาศภายนอกไม่บริสุทธิ์